กราบสวัสดีครับชาวเกมเศรษฐีออนไลน์ทุกคนครับผม เราก็จะมารีวิว event ประจำวันที่ 20 กรกฎาคม พศ 2559 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันเข้าพรรษานะครับ ซึ่งเมื่อเช้าก็ได้ไปทำบุญตักบาตรที่วัดมา เผื่อว่า GM จะได้ส่งผลบุญให้ผมได้ของดีๆมั้งครับ ผมดูแล้วกันครับ เข้าไปนี่ผมคิดว่าแบบแปลนคิตันครับ ตายไหมใช่ไหม ถุย อะไรวะ อือหือ อะไรวะ รวม สุ่มตอนนี้ ไม่สุ่มครับผม ช่วงนี้อีเวนต์ที่แล้วก็ถือว่าพารวยได้อยู่ครับผม อะไรมันคืออะไร ได้ปีกเอแสงสว่าง อูอยากได้เกียรติยศว่ะ ปีกหาจากไหน อ๋อ ไอ้นี่ 85% เพิ่มค่าผ่านทางคูณ2เมื่อถึงมือตัวเอง มันก็เหมือนระฆังนะครับ เอ้ย เมื่อสร้างแลนด์มาร์กดิ มีโอกาส 85% ที่จะเพิ่มค่าผ่านทางคูณ2แล้วก็ไอ้นี่ อนุสรณ์แห่งราชวงศ์ครับ เพิ่มอัตรา 83% มันจะเพิ่มหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวจังหวะนี้ผมไปดูจี้ดองผมครับ ว่าจะมีเปล่า หาจากไหนผมก็ไม่รู้กันนะครับ โอ้ยเหี้ยเอสมาได้ไง ขอเป็นเอสนะครับ มาทำแมวอะไรก็ไม่รู้ โอ้ย แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม กลับมา โอ้โห จี้ทดลอง จี้ทดลองอีกแล้วอะ มันต้องอะไรรวมกันอะไรผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ผมไปอ่านนั่นก่อนละกัน ไม่มี เจอไม่อัปเดต อ่าน เอาตรงๆเลยผมอยากอัพแปนอะ อัพแปนให้มัน เยอะก่อนอะ โอเคนะ โอเคหรอก โอเคอยู่ มา 30 เปอร์ โอเคอยู่ อันนี้ผมทำไอ้นี่ A ไว้ A ธรรมดาไว้ดีกว่า ทำ A ธรรมดาไว้สัก3อัน อีเวนต์นี้ผมรออีเวนต์นี้นะครับ เพื่อจะทำเครื่องราง มา จับตรงไหนวะ นี่ใช่ปะ ตังเยอะ ไปกลัวอะไรตังเยอะแยะ ร้านเดียวเยอะแยะ ผมได้เอกินน้ำหน่อย ที่กูอยากได้ไม่ให้สัตว์ หนึ่งอัน โอ้โหจะร้องไห้เลย เออ ให้มันมี เออ อย่าดื้อเลย กูขี้เกียจหา แล้วใจอันไม่เกี่ยวยัง นี่แหละครับ อันนี้แปลนอีเวนต์นี่แหละนะ ผมอยากได้ครับผม ผมอยากได้เท่านั้นแหละ รายการป้องกัน รอบนี้ถือว่าโอเคอยู่นะ เอาเป็นว่า ผมอัพแปลนกันแล้วกัน โอเคนะ โอเคนะครับ เท่าไหร่ 30 เปอร์ สัก5อันละ ลองดูกัน เผื่อจะได้ดี 3 โอเคอยู่เลยเนี่ย โอเคอยู่ โอเคอยู่ 5 โอ้โห ติดดีอะครับ ติดดีมากเลยครับ 8% แล้ว แฟนใช้แทนนี่ไปได้ โอ้โห ไม่ดีเลย เอาไปนี่ไม่ดี ต้องเปลี่ยนละ ได้ลูกแก้ว ไอ้นี่มันคืออะไร หาได้จากไหนผมงง หาได้จากไหนวะ รู้ว่าหาจากกาป่ะ ยังไม่หมดอีกเหรอ ฮะ ยังไม่หมดอีกเหรอ เฮ้ย บ้านอะ อ๋อ มันเป็นเครื่องราง ถวยบ้า มันผมลองสุ่มเล่นๆหน่อยสิ ลองสุ่มเล่นๆสัก 3-4 ครั้ง เผื่อเจอไง เผื่อฟุกไงครับ โจรไอ้สัส โจร โอเค ไปละ โอเค ไปละ ไปละ ครับครับ เผื่อว่าเราต้องได้ใช้ในข้างหน้า ในภายภาคหน้าแน่นอน แม่งเลย เต็มช่องเลยกู เฮ้ย กูจะพอไหมเนี่ย เออ พออยู่ เอาเกรดอีกอันนี้ว่ะ เอาเกรดอันนี้ก่อน 4 เปอร์ ลองของไหมครับ ไม่สำเร็จอยู่แล้วแหละแหม เอ้ย ไม่เอาดีกว่า เก็บไว้ เก็บไว้ เสียดายตังค์ ต้องสุ่มอีกครั้งครับ ถึงชีวิตจะแจ่มใส จิตใจจะมั่นคง ไม่เกี่ยวเลย กลับหน่อย ไม่ช่วยเลย อ้าว คาทิน่ายังอยู่อีก อ๋อ ได้นี่ด้วยนี่หว่า อีเวนต์นี้ถ้าเกิดใครได้ก็จะได้ถึง600เพชรเลยนะครับ ผมเล็งเห็นแล้ว เล็งเห็นแล้วว่าถ้าใครได้ก็จะได้ถึง600เพชรเลยนะครับ เอาเป็นว่า อีเวนต์นี้ผมจะมาทำตอนหลังแล้วกันครับ ตอนนี้ผมว่าทำไม่ยากครับอีเวนต์เครื่องราง ผมจะไปสุ่มอันนี้ดีกว่า เฮ้ย คนอย่างผมรวมไม่มีพลาดครับผม ไม่มีพลาดจริงๆ ขอบีนะเถอะนะนั่นนะ กูอยากได้บี เอ้ยเอออกรัวๆเว้ย จะรวมเล่นๆสักรอบหนึ่ง เกตนั่นแหละเกตเล่นๆสักรอบหนึ่ง เล่นๆสักรอบหนึ่งโอ้โหได้เล่นจริงๆติดแค่1อันโอเคครับผมคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวบายไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ผมอินซีหมายเลข62ต้องขอตัวไว้ก่อนครับ ถ้าชอบไม่ชอบประการใดก็ฝากกด dislike หรือว่ากด subscribe มาก็ได้นะครับ แล้วก็กดคอมเมนต์ใต้คลิปครับผมเพื่อให้แก้ไขอะไรก็บอกได้นะครับ บ๊ายบาย